มันแตกผมก็ใช้เครื่องนี้ถ่ายมาโดยตลอดนะครับที่ผมอยู่บ้านที่พังงานะคือกล้องตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับราคาไม่สูงมากนะครับถ้าเพื่อนๆหามือสองก็ 13,000 14,000ก็จะมีเลยนะครับโปรแกรมที่ผมตัดเนี่ยผมก็ตัดกับวิธีการตัดของผมเนี่ยเป็นวิธีการตัดที่ง่ายมากๆนะครับ
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอาโคยน้อยแบบเต็มระบบนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการถ่ายคลิปของผมนะครับตั้งแต่แรกที่ผมทำ YouTube มาแล้วก็จนอยู่กับโก๋นิวแล้วก็มาถึงตอนนี้นะครับผมมีกล้องอุปกรณ์อะไรบ้างและผมใช้อะไรถ่ายคลิปนะครับผมพูดเลยนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่บ้านตั้งแต่ผมอยู่พังงานะครับผมใช้โทรศัพท์ถ่ายตลอดนะครับผมพูดกันว่า เราจะต้องใช้โทรศัพท์เครื่องนึงเนี่ยทำให้ได้ทุกอย่างนะครับเราก็ต้องทำเป็นทุกอย่างก็คือเราจะต้องถ่ายคลิปในโทรศัพท์เครื่องเดียวได้แล้วก็ตัดคลิปในโทรศัพท์เครื่องเดียวได้ก็คือเขาเรียกว่ายังไงทำงานด้วยสิ่งเดียวนะครับคือมีสิ่งเดียวเราสามารถทำงานได้เลยเราไม่ต้องใช้แบบว่าคอม หลายๆอย่างนะครับเรียกได้ว่าหลายๆอย่างแต่ตอนนี้ผมก็มีกล้องแล้วแหละคือที่เราถ่ายอยู่เนี่ยก็คือกล้อง Canon EOS M10 MM50 นะครับ M50 ก็เป็นกล้องกระทัดรัดที่แบบว่าดีในสำหรับมือเริ่มต้นทำ YouTube แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ดีสำหรับคนทำ YouTube นะครับคือมันดีสำหรับคนงบน้อยก็ราคามัน 21,600 ที่ผมจัดมานะแต่ว่ามันมีที่แบบเรียกว่ายังไงมันต้องมีเลนส์เสริมอะไรอีกนะครับถ้าเป็นเลนส์วายเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันแต่ผมไม่ได้มีเลนส์วายนะเพราะว่าเลนส์วายเนี่ยตังค์ผมไม่พอนะครับตอนนั้นผมได้เงินสปอนเซอร์มาก้อนหนึ่งนะครับ
ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปต่อวันนี้ผมก็มีเว็บใหญ่ที่เปิดมายาวนานและก็มั่นคงปลอดภัยมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บ Lucy 789 ไม่ปิดเว็บหนีแน่นอนและก็ไม่มีปิดปรับปรุงด้วยนะครับเปิดแบบรัวๆกันเลยพร้อมเคล็ดลับการทำเงินที่ได้เงินจริงนะครับเพียงคุณเป็นสมาชิกสามารถเปิดลุ้นรับไพ่หรือว่าลุ้นรับรางวัลได้อีกมากมายนะครับรับเครดิตฟรี 1,000 ทุกวันและได้รับสิทธิ์สะสมแต้มด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถเอาแต้มนะครับแลกเป็นของรางวัลได้สูงสุดถึง1 ล้านบาทโอ้โหสุดยอดไปเลยสะสมแต้มครบปั๊บแลกได้ปุ๊บแต้มสะสมง่ายและก็แจกจริงด้วยครับเพื่อนๆพร้อมสูตรเคล็ดลับสะสมแต้มมีบอกเลยนะครับและถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมเติมแอดนำหน้านะครับกับแอดลูซี่789
ก็เรียกว่าเราทำ YouTube มาถึงจุดหนึ่งแล้วใช่ไหมเราก็คิดว่าเราจะมาซื้อกล้องและโทรศัพท์ที่ผมเลือกใช้นะครับอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นนะครับก็คือโทรศัพท์ที่ผมเลือกใช้นะครับก็คือหัวเว่ยทั้ง2เครื่องนะครับอันนี้เนี่ยผมใช้จนจอแตกไปแล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูนะอันนี้เนี่ยคือผมเที่ยวผับเมานะครับตอนนี้ไปเที่ยวโก๋นิวเมาแล้วก็ เมาแบบภาพตัดเลย14 กุมภา กูพลาดตัดได้ไงไม่รู้นะครับผมบอกคำเดียวแต่ว่าเมาสลบไปเลยนะครับก็คือตื่นมาครับโทรศัพท์แตกครับหัวร้อนมากครับก็เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเราก็ขายทองไปนะตอนนั้นขายทองซื้อใหม่ก็เรียกได้ว่าก็พอตัวพอสมควรนะครับขายทองซื้อใหม่แล้วผมก็จัดโทรศัพท์เครื่องใหม่มาอีกครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับผมโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับแต่ว่ามันก็แตกด้านหลังเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นโทรศัพท์ Nova 7 SE นะครับผมก็ใช้เป็น Nova 7 SE นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างจะแตกข้างหลังเพราะผมเอา บัตรประชาชนนะครับรองไว้แล้วผมก็ใช้งานข้างหน้าปกติไม่มีรอยแตกพอเปิดดูข้างหลังเท่านั้นเลยครับเพื่อนๆแตกยับเลยครับ คือแต่มันใช้ได้ไงอันนี้มันแตกข้างหน้าอันนี้มันแตกข้างหลังนะครับผมแนะนำเลยว่าสำหรับมือใหม่นะครับใช้เป็นโทรศัพท์เครื่องเดียวดีที่สุดนะครับคุณจะต้องทำทุกอย่างได้ด้วยกับโทรศัพท์แต่โปรแกรมที่ผมจะเลือกใช้นะครับก็คือ ไม่บอกดีกว่านะเพราะว่าผมอยากขายคอร์สแบบคอร์สตัดต่อของผมไงว่าตัดกับโทรศัพท์ยังไงให้มันน่าดูแต่ว่าหลายๆคน YouTube หลายๆคนเขาก็ตัดกับโทรศัพท์นะครับช่องนะครับช่องพี่บิลลี่ฮิตาโยะพี่ของพี่เบลอิคึนะครับก็เล่นเกมกับผมทุกคืนแหละนะครับเขาก็ใช้โทรศัพท์ตัดนะครับเป็น iPhone 12 Pro Max คือคุณซื้อโทรศัพท์มาเครื่องนึงครับ 50,000 อย่าง iPhone 12 Pro Max อ่ะ คุณจะซื้อมาแค่เล่นเฟซดู YouTube เล่น TikTok เหรอครับ มันไม่ได้นะครับคุณจะต้องทำทุกอย่าง เพราะตอนที่ผมอยู่กับโก๋นิวเนี่ยผมถ่ายกับกล้องของโก๋นิวทุกอย่างนะครับและผมได้เงินเดือนละ 15,000 เนี่ยผมไม่เคยคิดจะสร้างอะไรเลยครับนอกจากว่ากินเที่ยวซื้อเสื้อผ้านะครับ ผมมีแค่นั้นจริงๆนะก็คือเที่ยวซื้อเสื้อผ้านะครับแต่หลังจากที่ผมมาอยู่คนเดียวนะครับผมรู้ว่าผมเนี่ยถ่ายกับโทรศัพท์อยู่นะช่วงแรกๆที่ผมออกมากับโก๋นิวนะครับผมถ่ายได้ประมาณ15คลิปผมก็ได้ตังค์มาก้อนหนึ่งผมก็ไปซื้อกล้องมานี่แหละนะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมอีกมากมายส่วนว่าอุปกรณ์เสริมของกล้องที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมมุมโทรศัพท์กันนะครับอันนี้เป็นมุมกล้องใหญ่นะไปดูมุมโทรศัพท์กันครับ
นี่นะครับเพื่อนๆก็คือกล้องที่เราเลือกใช้กับมุมตรงนั้นเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล้อง EOS M50 นะครับอันนี้ไม่ใช่ Mark II นะอันนี้เป็น M50 ธรรมดานะครับก็สภาพก็จะติดฝุ่นนิดหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้ขัดผมว่าจะซื้อที่ขัดอยู่นะครับในตังรอบหน้านะพรุ่งนี้ตัง YouTube ออกแล้วเดี๋ยวเราจะซื้อที่ขัดกันนะครับเพราะว่า เราอยากทำความสะอาดกล้องบ้างไงคือฝุ่นเต็มมากๆครับเพื่อนๆนี่เราก็อยู่กับเจ้าลูกรักคือที่ตั้ง กล้องของผมก็ดูโอเคอยู่นะเพื่อนๆว่ายังไงบ้าง รถก็ไม่ได้ล้างเหมือนกันนะครับกล้องก็ไม่ได้เช็ดสุดๆอ่ะนี่นะครับก็คือโทรศัพท์เครื่องเก่าที่ผมบอกที่ผมชี้แจงไปนะครับว่าจอมันแตกผมก็ใช้เครื่องนี้ถ่ายมาโดยตลอดนะครับที่ผมอยู่บ้านที่พังงานะเป็น Nova 5 SE เฮ้ยไม่ใช่ Huawei Nova 5 5อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับแล้วก็เครื่องนี้ก็คือ Nova 7 SE นะครับนี่
คือกล้องตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ ราคาไม่สูงมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆหามือสองก็ 13,000 14,000ก็จะมีเลยนะครับ พร้อมเลนส์นะ หรือว่ายังไงเพื่อนๆก็ลองไปดูหาดูนะครับ ว่ามันราคายังไงนะครับแต่นี้ผมสั่งสภาพไม่กิ๊บแต่เราถ่ายคลิปไปก็ โดนสีด้วยแต่ผมแนะนำเลยกล้องเนี่ยเน้นมือสองดีสุดนะครับ เพราะว่ามือสองเนี่ยราคาถูกลงเยอะครับเพื่อนๆมาเรามาดูอุปกรณ์เสริมที่ผมใช้สำหรับเจ้ากล้องตัวนี้กันนะครับ ก็คือฮูดตัวนี้นะครับ 75 บาท แล้วก็จะเป็นไมค์ที่ต่อได้ 2 ไมค์นะครับ ผมใช้เป็นยี่ห้อนี้นะ อันนี้เนี่ยผมสั่ง Lazada นะครับ น่าจะเป็นของจีนนะครับ อันนี้อยู่ที่ 1,400 1,450 โดยประมาณนะครับ จะเป็นไมค์2ตัวนะครับ แล้วก็เปิดได้สามารถชาร์จได้นะครับนี่ อันนี้เนี่ยเป็นไมค์ที่แบบเราสามารถ อยู่ตรงนู้นเราก็พูดได้นะครับ ที่ผมอยู่ไกลๆแล้วพูดนะครับ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ที่ผมใช้เสริมถ่ายกลางคืนนะครับ นี่ครับผมเพื่อนๆอุปกรณ์ที่ผมใช้ถ่ายกลางคืนแล้วก็คือ ไฟ LED นะครับ แต่จริงๆแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วก็ผมจะใช้เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมกล้องก็คือแบต dummy นะครับเขาเรียกว่าแบต dummy เป็นแบบที่แบตที่ต่อไฟตรงนะครับ เวลาดึงคลิปเนี่ยมันจะได้แบตไม่หมดนะครับ เพราะว่าแบตของมันเนี่ยถ้าดึงคลิปนะครับแบตจะหมดไวมากนะครับ แล้วเป็นแท่นชาร์จแล้วก็จะเป็นแกนจับนะครับนี่ แกนจับนี่นะครับไว้จับกล้องแต่ว่ามันสั่นมันไม่ดี แล้วก็นี้เนี่ยจะเป็นเลนส์กล้องนะครับ เลนส์กล้องที่ผมจัดมาแต่ว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ แล้วก็โปรแกรมที่ผมตัดเนี่ยผมก็ตัดกับโทรศัพท์นะครับ ดึงเข้าโทรศัพท์แล้วก็ตัดนะ ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ที่อยากถามวิธีการตัดกล้องเอ้ยไม่ใช่การตัดคลิปนะครับ หรือว่ายังไงก็ทักมาสอบถามได้ แต่ผมก็ไม่ค่อยอยากตอบหรอกนะครับ เพราะว่า เรารู้สึกว่าเราก็อยากขายความรู้บ้างไงเรา กว่าเราจะเรียนรู้ได้ขนาดนี้เราก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดเราแจกฟรีๆคุณก็ศึกษาเองดีกว่า เพราะว่าทุกอย่างมันก็มีใน YouTube อยู่แล้วใช่ไหมแต่ผมอยากบอกว่าวิธีการตัดของผมเนี่ยเป็นวิธีการตัดที่ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็เราสามารถเข้าถึงอารมณ์ของคลิปได้ดี และก็คลิปจะน่าดูมากๆนะ แต่น่าดูไหมไม่รู้นะอยู่ที่เพื่อนๆจะดู แต่คลิปนี้ผมก็มาอธิบายแค่นี้กันนะครับ ว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรอยู่และถึงจุดนี้ผมอยากได้อะไรเพิ่มนะครับ ก็คือผมอยากได้ GoPro เพิ่มนะครับ อนาคตหลังจากนี้เนี่ยผมจัดโซนิกเต็มระบบ แล้วก็ผมก็จะปั้นดีมประกอบดีมเสร็จเนี่ยผมจะซื้อ GoPro ตัวหนึ่งนะครับ พอซื้อ GoPro เสร็จใช่ไหมปุ๊บมันไม่ได้จบที่ GoPro นะครับเพื่อนๆมันจะต้องมีหมวกกันน็อกด้วย แต่เมื่อเราซื้อ2อย่างนี้มาเราจะได้คลิปที่มากขึ้นนะครับ ก็เป็นมุมขับรถตามที่เพื่อนๆขอมาในอนาคตเราจะทำให้ดูแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป้าหมายต่อไปของผมคือ GoPro นะครับแต่ GoPro Max GoPro 9 ผมน่าจะจัดเป็น GoPro 9 นะเพราะว่าผมเน้นถ่าย Vlog ผมไม่ได้เน้นแบบถ่าย เขาเรียกว่าไงถ่ายในถนนที่เกินไปนะเพราะว่าเราเน้น Vlog มันจะดีสุดนะครับก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพาลองหรือว่าแต่งรถแต่แต่งโซนิกผมจะแต่งแบบให้จบนะอีก 3-4 EP ผมก็จะจบแล้วนะครับสำหรับเจ้าโซนิกแล้วเราก็จะไปต่อกันที่ดีมนะครับโซนิกเนี่ยผมบอกก่อนนะว่าผมจะจัดกล่อง API นะครับเพราะว่าตอนนี้โซนิกผมขับไม่ได้นะเพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ตุรกีหรือจะทู่นิวยอร์กก็ไปต่อที่ปารีสกับที่กรุงเลนี